ครับผมนิพลอุบล มายามบักถั่วดินครับผมปลูกไว้ประมาณ เครื่องเครื่องงานครับผมเครื่องงาน เกิดดีครับผมนี่แตกเบี้ยเลยได้น้ำฝน เมื่อคืนฝนตก แตกก็ต่อไปแตกขึ้นมาแล้วครับผม ถือว่าได้ผลดีครับผม ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงส่วนเขาหน้าวานนี่ ก็ประสบความสำเร็จครับ ในการซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวกขหก ครับผมเอิ่นง่ายๆเนาะกขหกพันเตี้ยข้าวเหนียวกขหกพันเตี้ยครับผม เกิดดีครับ เกิดเป็นกอแต่น้อยเลยครับหม่องนี้ว่านหนาในจักหน่อยเนาะตามภาษาแบบประมาณว่า ว่านแบบ บ่แม่น บ่แม่นว่านมาทุกปีครับผม <laughs> ว่านครั้งแรกในรอบ หลายปีครับผมข้าวนาหวานเนาะครับมันก็เลยหนาๆบางๆในจักหน่อยแต่ว่าตรงนี้มันมีปุ๋ย คล้ายๆเอาขี้ไก่มาหยอดไว้ก่อน จะไถนะครับผมมันก็เลยสิ เกิดงามในจักหน่อย นี่หนึ่งลำต้นนี่หนึ่งหนึ่งเม็ดนี่ครับผมแตกเป็นสามเลยนี่ ขนาดบ่ทันใหญ่ได้นี่ แตกกอออกเลยครับผมขนาดยังน้อยๆได้นี่ ถือว่า แน่นอนของเขาเนาะครับเนาะ นี่ข้าวกขหกพันเตี้ยครับผมข้าวเหนียวครับ เป็นข้าวที่ว่า จำหน่ายเมล็ดพันธุ์จาก อันนี้ซื้อมาจาก ร้านโชคสมใจครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะในการ หว่าน ทุกเม็ดก็เกิดเบิดเลยครับผม นี่คือข้าวนาหวานข้าวเหนียวพันเตี้ยกขหกครับผม